The Last Supper หรืออาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู โดยเหตุการณ์นี้พระองค์ได้รับประทานอาหารร่วมกับอัครสาวกทั้ง สิบสอง คน ในกรุงเยรูซาเล็ม ก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงกางเขน อาหารมื้อสุดท้ายนี้ได้ถูกกล่าวถึงในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม พระองค์ได้ทำนายว่าอัครสาวกของพระองค์คนหนึ่งจะทรยศพระองค์ แม้ว่าอัครทั้งหมดจะยืนกรานต่อความภักดีของพระองค์ แต่พระเยซูทรงย้ำว่าอย่างไรก็ตามผู้ทรยศจะเป็นหนึ่งในนี้ นอกจากนี้ในมื้ออาหารนั้น พระเยซูทรงหยิบขนมปังและแบ่งออกเป็นสองเพื่อมอบให้แก่เหล่าสาวก พร้อมกับบอกว่านี่คือกายของเราและเทไวน์ ส่วนไวน์ก็เปรียบเสมือนกับโลหิตของพระองค์ เหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นพิธีสำคัญของศาสนาคริสต์นั่นคือพิธีศีลมหาสนิท นอกจากนี้พระเยซูยังทำนายว่าเปโตรจะปฏิเสธพระองค์สามครั้งก่อนที่ไก่จะขันในเช้าวันรุ่งขึ้น โดยในพระกิตติคุณฉบับลูกาและยอห์นคำทำนายนั้นเกิดขึ้นหลังมื้ออาหารค่ำอีกทั้งพระเยซูยังทำนายว่าสาวกทั้งหมดของพระองค์จะทอดทิ้งพระองค์และ